เล่น kickback ยังไงให้โดนก้นและไม่ปวดหลัง วันนี้นะคะทีมกับป๊อปนะคะจะมาสอนท่ายอดฮิตเลยนะคะนั่นคือท่า glute kickback นะคะนั่นก็คือท่าเล่นกล้ามเนื้อก้นนะคะ ที่สาวๆหลายคนเนี่ยชอบเล่นกันเลยใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันค่ะว่าท่า glute kickback นะคะมีทั้งหมดกี่แบบ แล้วก็วิธีนะคะทำท่านี้ให้ถูกต้องแล้วก็ถูกฟอร์มที่สุดนะคะ แล้วก็โดนก้นเน้นๆเลยเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะทีมจะให้ดูท่า kickback ก่อนนะคะท่า kickback ค่ะ จะมีทั้งหมด สอง แบบนะคะ แบบแรกคือเอาแบบศอกวางลงนะคะ แล้วเราก็จะ เตะขาไปด้านหลังนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเหยียดขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นมุม เก้าสิบ องศาแบบนี้นะคะ จะได้กล้ามเนื้อก้นเน้นๆนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งค่ะก็คือการเหยียดขาตรงไปด้านหลังแบบนี้นะคะ จะมีกล้ามเนื้อหลังขาที่จะได้เข้ามาใช้งานด้วยนะคะเนาะ อันนี้นะคะเป็นการเตะขานะคะ มีทั้งหมด สอง แบบ ส่วนการวางแขนค่ะ จะมีทั้งหมด สอง แบบเช่นกันนะคะ แบบแรกก็คือแบบศอกลงแบบนี้นะคะ ส่วนแบบนี้นะคะก็จะทำให้เรานะคะไม่ต้องเมื่อยหลังแขนมากนะคะ ได้เกร็งได้ง่ายขึ้นโฟกัสได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับมือใหม่ที่ใครที่เพิ่งหัดเล่นท่านี้นะคะ ก็แนะนำเป็น position แบบนี้นะคะ เอาศอกวางลงนะคะ ส่วนแบบที่สองค่ะคือการเหยียดแขนตรงแบบนี้ไปเลยนะคะพอเป็นแบบนี้ค่ะสังเกตดูในกล้องเลยเห็นไหมคะว่าตัวหลังแขนของครูป๊อปนะคะ จะทำงานมากขึ้นนะคะ คือการเหยียดแขนตรงคล้ายๆกับเราเตรียม push up หรือวิดพื้นนั่นเองนะคะแล้วก็จะเตะขาไม่ว่าจะเหยียดตรงนะคะ แบบนี้ได้หลังขาด้วยหรือว่าเตะขึ้นไปได้ก้นด้วยนะคะสองแบบนี้นั่นเองนะคะอ่าพอเรารู้แล้วว่า glute kickback นะคะมีกี่แบบนะคะ เดี๋ยวพิมจะให้ดูท่าที่ถูกต้องของแต่ละอันนะคะ อันดับแรกค่ะเดี๋ยวจะให้ครูป๊อปเซตแบบง่ายก่อนก็คือเอาศอกวางนะคะ จะคล้ายๆกับการทำ elbow plank เลยก็คือ plank แบบเอาศอกวางนะคะ พอเราศอกวางเสร็จปุ๊บพยายามแพ็คสะบักนะคะ ดันขึ้นมากดบ่าเชิดอกนะคะ พยายามอย่าให้เราไหลลู่ไหลห่อนะคะ เพราะว่าการที่เราแพ็คสะบักขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บจะทำให้ตัวเรานิ่งและมั่นคงมากขึ้น เวลาเราเตะนะคะ หรือถีบขาไปด้านหลังเนี่ยจะได้ใช้กล้ามเนื้อก้นมากขึ้นนะคะ หลังจากเราดูช่วงบนเสร็จแล้วนะคะ เก็บคอให้ตรงเป็นแนวเดียวกับช่วงลำตัวเอาไว้นะคะ แบบนี้เลย แล้วล็อกตัวให้ตรงแบบนี้นะคะ สังเกตว่าหลังครูป๊อปตรงมาก จะไม่ได้แอน นะคะ หรือไม่ได้งุ้มจนโค้งแบบนี้เลย อ่าแบบนี้ไม่เอานะคะ ล็อกนิ่งเอาไว้นะคะ ส่วนตำแหน่งของหัวเข่าค่ะ จะวางอยู่ระหว่างสะโพกนะคะ แล้วก็กดปลายเท้านะคะ เอานิ้วเท้าวางแน่นๆเลยนะคะ เพื่อให้ตัวเรานิ่งมากขึ้น เพราะเดี๋ยวเราจะมีการเหยียดขาหนึ่งข้างไปด้านหลังใช่ไหมคะ เท้ากับเข่าข้างที่อยู่ติดกับพื้นเนี่ยก็จะรักษาความมั่นคงให้ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ หัวเข่าว่างนะ แล้วเหยียดไปด้านหลังค่ะครูป๊อปเอาแบบโดนหลังขาก่อน แบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่าลำตัวครูป๊อปจะค่อนข้างนิ่งเลย นี่แหละค่ะแบบนี้เลยค่ะ อีกที่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะให้ครูป๊อปใช้แบบก้นนะคะก็คือแค่เปลี่ยนจากเหยียดตรงเป็นเตะขึ้นมาแบบนี้เองกล้ามเนื้อก้นก็จะ ยกขึ้นมาแบบนี้หดสั้นลงเกร็งเข้ามา แบบนี้ นะคะอันนี้ง่ายมากอ่ะเดี๋ยวให้ครูป๊อปลองทำแบบเหยียดแขนด้วยนะคะ โอเคอันนี้คือแบบที่สองนะคะพอเหยียดแขนปุ๊บเห็นไหมคะทุกอย่างช่วงตัวเหมือนกันเลยลำตัวล็อกนิ่ง เชิดอกกดบ่าสะบักเรียบแพ็คสะบักเอาไว้ให้นิ่งไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเตะเหยียดไปด้านหลังหรือเตะขึ้นด้านบนนะคะทุกอย่างจะล็อกไว้นิ่งหมดเลย อ่าโอเคสำหรับนะคะบางคนที่บอกว่าเอ้ยรู้แล้วแหละว่าฟอร์มที่ถูกต้องเนี่ยมันคือการทำตัวช่วงบนให้นิ่งเชิดอกกดบ่าหลังไม่แอนนะแต่พอเวลาเราไปฝึกจริงแล้วอ่ะจะมีลักษณะของการอันดับแรกนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ครูบ๊อบเอาแบบศอกลงก่อนโอเค อันดับแรกนะคะพอทำไปแล้วพอจังหวะเตะขึ้นเราหลังแอนนะคะคือเตะไปละโอ้พยายามจะใช้ก้นเยอะๆเลยหรือใช้หลังขาเยอะเลยนะคะหลังมัน curve เข้ามาอย่างนี้นะคะแบบนี้นะคะก็ทำให้เราปวดหลังได้นะคะวิธีแก้คือพยายามให้เรา feel ว่าเรากำลังทำ planking อยู่หรือ elbow plank นะคะทุกอย่างช่วงบนช่วงลำตัวข้อศอกวางกดนิ่งนะคะล็อกตัวให้ตรงเอาไว้ถ้าหลังที่แอนนะคะพยายามเก็บกลับมาให้ตรงแล้วถีบขาไปด้านหลังเท่าที่ไหวและไม่กระชากนะคะถีบไปนิ่งๆหายใจออกช้าๆเหยียดแล้วผ่อนกลับช้าๆล็อกลำตัวให้นิ่งที่สุด นะคะเพราะถ้าพยายามเราไปพยายาม feel ว่าเราจะถีบแล้วให้มันไปได้ไกลที่สุดแล้วใช้แรงกระชากแรงกระตกขึ้นไปนะคะแน่นอนว่าหลังเรามันจะคุมฟอร์มไม่ได้นะคะตัวแกนกลางลำตัวของเราอะค่ะมันก็จะแอนได้หรือว่ามันก็จะโค้งได้นะคะช้าๆหายใจออกแล้วเหยียดออกไปไม่ว่าจะแบบตรงหรือแบบขึ้นมานะคะทั้งสองอย่าง control เอาไว้นี่ครูป๊อปทำฟอร์มนิ่งมากเลยนะคะอันดับต่อมาค่ะบางคนบอกว่าพอทำไปละตัวมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะมันส่ายไปส่ายมาไม่ว่าจะเซซ้ายเซขวานะคะสะบักนะคะคอบ่าไหล่มันสวิงไปสวิงมานะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าเรานะคะไม่ได้แพ็คสะบักช่วงบนนะคะแล้วก็ข้อศอกกับมือของเราอะค่ะไม่ได้กดให้แน่นมากพอนะคะวิธีเซตนะคะอย่างที่บอกตอนแรกเลยก็คือเราวางศอกนะคะให้แน่นๆเน้นๆเหมือนเราทำ elbow planking เลยนะคะส่วนมือของเราค่ะกดกับพื้นนะคะให้แน่นๆเลยนะคะวิธีเช็คง่ายๆคือนี่เดี๋ยวพิมจะเอามือนะคะดึงนิ้วครูป๊อปขึ้นมานะคะเนี่ยดึงไม่ขึ้นเลยเพราะว่าตรงนี้ครูป๊อปเขาจิกเข้าไปที่พื้นเลยนะคะมันทำให้เราสามารถเหมือนยึดติดกับพื้นไปเลยนะคะฟอร์มมันก็จะนิ่งมากขึ้นด้วยนะคะศอกกดกดบาแล้วพอตรงนี้ดันตัวขึ้นมาฮึบนะคะตัวก็จะนิ่งมากนะคะพอช่วงบนเรานิ่งปุ๊บทุกอย่างก็จะ control ง่ายมากขึ้นนะคะบวกกับเข่าข้างที่อยู่ติดกับพื้นก็จิกไว้แน่นๆปลายเท้าก็จิกกับพื้นไว้แน่นๆทุกอย่างตรงนี้เหมือนเรายึดกาวเอาไว้เลยนะคะ แล้วพอเราถีบเท้าไปด้านหลังปุ๊บ นี่ค่ะ ตัวเราก็จะล็อกนิ่งเลยนะคะทำให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อก้นเน้นๆเลยนะคะหายใจออกถีบไม่กระชากแล้วผ่อนช้าๆเหยียดขึ้นไปจับ feel กล้ามเนื้อก้นที่เหยียดขาขึ้นไป แล้วผ่อนช้าๆพร้อมกับเกร็งหน้าท้องเอาไว้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้คุณป๊อปลองทำแบบเหยียดแขนด้วยสำหรับแบบเหยียดแขนนะคะ ก็หลักการเดียวกันเลยค่ะ ถ้าทำแล้วมันหลังแอ่น หรือตัวมันส่ายนะคะ ก็คือแบบนี้คือต้องปุ๊บทำเหมือนเราทำ full planking นะคะ ดูตั้งแต่มือไล่มาเลยเหมือนเดิมเลย ถ้าพิมพ์เอามือไปดึงนิ้วครูป๊อปดึงไม่ขึ้นเลยเห็นไหมคะ ตรงนี้ล็อกกาวไว้เลยนะคะ ติดแน่นเลยนะคะไล่ขึ้นมานะคะ พอเราทำแบบนี้ปุ๊บเราจิกมือแน่นๆนะคะ อันดับต่อมามันจะทำให้เราไม่เจ็บข้อมือตอนเล่นด้วยนะคะ เอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกท่าเลยนะคะ น้ำหนักมันก็จะกระจายแรงไปที่ฝ่ามือด้วยนะคะ อันดับต่อมาค่ะศอกครูป๊อปก็จะไม่แอ่นด้วย เพราะพอศอกแอ่นปุ๊บมันก็จะไม่มีการเกร็งนะคะพอเราเล่นปุ๊บเราเจ็บข้อศอก แถมตัวเราก็จะสวิงด้วยนะคะ พอครูป๊อปผ่อนข้อศอกนิดนึงมีการใช้กล้ามเนื้อหลังแขนเข้ามาด้วยเห็นไหมคะลายกล้ามเนื้อชัดเลยอ่ะระหว่างแอนหนึ่งสองฮึบแอนล็อกไว้แบบนี้นะคะบางคนมาถึงปุ๊บพอแอนปุ๊บบ่าก็ยกด้วยนะคะครูเปาก็จะผ่อนข้อศอกและเกร็งหลังแขนเห็นไหมคะบ่าก็จะกดลงไปด้วยนะคะเหมือนเราเตรียมเซตท่า full plank เลยนี่ตัวนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อเรานิ่งมากขึ้นล็อกไว้นิ่งมากขึ้นนะคะเติมสะบักขึ้นมานะคะสะบักไม่ลู่กดบ่าเอาไว้แบบนี้นะคะลำตัวเป็นเส้นตรงล็อกนิ่งหัวเข่ากดแน่นกับพื้นเหมือนเดิมปลายเท้าจิกกับพื้นแน่นๆเหมือนเดิมนะคะหลังจากนั้นเราก็หายใจออกแล้วก็ถีบขาออกไปเหยียดตรงหรือขึ้นบนได้หมดเห็นไหมคะตัวก็จะนิ่งมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่พยายามคุมฟอร์มทุกอย่างละนะคะแล้วพอถีบไปพยายามไปกระชากแรงๆหรือถีบสูงๆนะคะก็ผ่อนกลับมาช้าๆก่อนค่อยๆทำนะคะเวลาทำอาจจะอัดคลิปตัวเองหรือดูตัวเองในกระจกก็ได้แล้วเช็คฟอร์มไล่ตั้งแต่นิ้วมือขึ้นมาเลยอย่างที่พิมบอกเมื่อกี้นะคะไล่มาทุกอย่างเหมือนเราทำ planking เลยนี่ให้คุณปอทำอีกสองที่นะคะเหยียดขึ้นไปหายใจออกผ่อนช้าๆผ่อนช้าๆหายใจเข้านะคะส่วนจังหวะค่ะที่บอกว่าทำช้าๆบางคนอาจจะงงว่าแล้วต้องทำช้าเบอร์ไหนนะคะพิมก็แนะนำจังหวะถีบขึ้นไปสักสามวินาทีแล้วก็จังหวะลงมาสามวินาทีนะคะจังหวะถีบขึ้นหนึ่ง สองและสามเกร็งค้างไว้นิดนึงแล้วผ่อนขึ้นเกร็งค้างไว้นิดนึงและผ่อนนั่นเองและนี่คือท่า Glute Kickback นะคะเห็นไหมคะว่าท่า Glute Kickback เนี่ยเขาก็จะมี basic พื้นฐานมาจากท่า planking นะคะไม่ว่าจะเป็น elbow plank หรือว่าท่า full plank ดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าใครที่แบบมาถึงแล้วเรามาเล่นท่า glute kickback เลยค่ะแล้วตัวเรามันจะสวิงไปสวิงมาเราไปเน้นที่ก้นที่อะไรอย่างนี้นะคะแสดงว่าตัวท่า planking ของเราอะค่ะพื้นฐานยังไม่แน่นพอนะคะพิมก็แนะนำนะคะให้ถอยกลับไปฝึกท่า Elbow plank ท่า full plank นะคะ เก็บรายละเอียดตั้งแต่ปลายนิ้วนะคะ ไล่ขึ้นมาจนถึงบ่าสะบัก หน้าท้อง core muscle ทุกอย่างให้ดีก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเพิ่ม option glute kickback คือการเหยียดเท้าไปด้านหลังนะคะ เหยียดก้นไปด้านหลังนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถ control ท่าได้ดีมากขึ้นนะคะยังไงบ้างคะสำหรับท่า glute kickback นะคะก็เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะคะว่าบางทีนะคะ การที่เราออกกำลังกายแบบตัวเปล่าแล้วนะคะ แล้วฟอร์มเรายังไม่ถูกต้องเลยนะคะ แล้วเราไปเพิ่ม load เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มความยากของท่าให้มัน advance แล้วนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นเกิดอาการบาดเจ็บ หรือว่าเวลาเล่นไปมันก็อาจจะไม่ได้โฟกัสกลุ่มกล้ามเนื้อนั้นที่เราต้องการจริง ๆนะคะ ซึ่งเร็วนี้ค่ะพิมกับป๊อปนะคะ ก็เลยจะมีเปิดคอร์สชื่อว่า Best Body Weight นะคะ ซึ่งในคอร์สนี้นะคะพิมกับป๊อปนะคะ ก็จะสอนนะคะ พื้นฐานการออกกำลังกายนะคะ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการเซตท่าต่างๆนะคะ ที่เป็นตัวเปล่านะคะ เพราะว่าคอร์สนี้ค่ะ เมื่อทุกคนได้มาเรียนกันแล้วนะคะ ก็จะสามารถนำท่าตัวเปล่าต่างๆนะคะ ไปประยุกต์ใช้นะคะท่าที่มีอุปกรณ์ได้ดีมากขึ้นด้วยทำให้เราโฟกัสได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บต่างๆ แถมยังทำให้กล้ามเนื้อนะคะ ที่เรายังต้องการเน้นนะคะ มีการพัฒนาเพราะเราได้เน้นจุดต่างๆ การเคลื่อนไหวต่างๆ ให้ทุกคนเข้าใจหลักการที่ถูกต้องด้วยนะคะ ก็ยังไงฝากคอร์ส Best Body Weight นะคะ ฝากติดตามกันที่หน้าเพจด้วยได้เลยนะคะสำหรับคลิป Glute Kickback นี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะนำไปปรับใช้แล้วก็โฟกัสกันได้โดนกล้ามเนื้อก้นๆกันมากขึ้นเลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย